สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีคือเก่าอากาศหนาวๆหนาวจนขนลุก เอฟ ซี หลายคนท้วงว่าสาว DREAM น่ะ
หนาวเดือนสาม
อ้วนขึ้นบ่แม่เด้ออกกำลังกายผิดฝ่ายล่ะเป็นจั่งใด
โอ้อันใดเด้งหน้าเด้งหลัง
บ่แม่น DREAM น่ะเป็นคนมีจะเอิ้นว่ามี
มีโกน
โกน <laughs> แหละ
มีพุง
บ่แม่นพุงบ่อยากมีเด้อแล้วแบบก้นใหญ่หั้นนะบัดเวลานี้น่ะยืนซื่อๆยังว่าเขาเจ้าว่าเราได้ไหม
ก้นใหญ่หัวทรง
<laughs> บ่ใส่แรง <laughs> มีแต่แนวโฮ
ก้นใหญ่หัวถาม
บ่แม่นเวลาอันนี้น่ะสะเป็นคนสะโพกใหญ่เขาเจ้าว่าสะ
หัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
DREAM เสริมบ่บ่ได้เสริมนะพี่น้องบัดอันนี้น่ะพยายามลดอยู่
เมียเหลืองเหลือเสริมให้
แม่เรื่องแม่เรื่องหายมาเด้อพี่น้องอากาศก็หนาวอยู่ประมาณเท่าใดแม่สิบ สิบสามบ่แม่นสิบสาม สิบสี่เนี่ยสังเกตคนสะ DREAM จะลุกแต่ว่า
สิตายแล้วมีเหลืองนะฮะกับสาวไข่ขาว
ถ้าหนาว มีเรื่อง
เดี๋ยวนี้ขี้หูเนาะอีกแล้ว
มีเรื่องกำลังไข้แหน่มื้อนี้น่ะสิพาสะจืนเข้าไปในเมืองเอาพี่น้อง
ว่าสิไปสอนป้าบ่ได้ไป
พาสะจืนไปในเมืองก่อนแล้วก็สิพาไปเบิ่งว่านี่มีหยังแหน่เด้อทุกคน
โจมขาวมากินมาลูกพากันกินข้าวนะหามันติ่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้ป้าน่ะ
ก็เลยสิพาไปแหล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งว่าสิเข้าไปในเมืองกับสะจืนทุกคนอากาศหนาวๆบาดพี่น้องหนาวอยู่บ่ เอฟ ซี สิเกิดความสงสัยว่าหนาวคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวโอ้ เอฟ ซี ว่าสะ DREAM อ้วนก็เลยช่วยเบิ่งว่าออกกำลังกายมา <laughs> ไข้แหน่แล้ว
ห้ามล็อกนะห้าม
เดี๋ยวสิเอาซิกแพคให้เบิ่งนะออกกำลังกายประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ซิกแพค
ว่าสิออกกำลังกายอยู่มันเมื่อยอัน
เมื่อยแล้วเพิ่นไข้มีแต่นอนนะถือว่า
หากำพื้นน้อยดิ
นะจะยังมาออกกำลังกายตอนนี้ เอฟ ซี สิวินหัว
โอ้ยห้ามเดี๋ยวไปลองไหม
เออจักหน่อย
แต่ซะฮะ
อันเด้พี่น้องเห็นว่าก็ดิใส่เสื้อแขนยาวอยู่เตรียมพร้อมที่เข้าไปในเมืองเตรียมพร้อมสุดหมวกนำ
เหยียบสู้เหยียบเหยียบสู้เหยียบนครสวรรค์เหยียบ
เด้เด้พี่น้อง
นครสวรรค์เห็นแล้ว
เตรียมสุด
ว้านครสวรรค์ทางดีซ้ำมันสิเหยียบ
แม่ ถ่ายรูปด้วยค่ะเต็มสุดอยู่เด้อพี่น้องโอ้มันหนาวแฮงอุ้ยแม่ไปใส่ลองว่ะไปใส่ถุงปีกจ้ะพี่น้อง
ส่งผมมานะ
สะ DREAM อยู่ธนาคารการค้าพาสะจืนมาพุ่นเด้เพิ่นได้สองบัญชีพุ่นเด้อพี่น้อง
เงินบาทกับเงินกีบพี่น้อง
เด้เปิดอยู่ธนาคารการค้าเด้อพี่น้องเด้อ
เขาจะว่า ฝากวันนี้สุขีวันหน้าจะว่า
ฝากวันนี้ถอนมื้ออื่น
ฝากวันนี้ท่านอื่นอ่ะ
เออว่าว่าไปตลาดต่อวันนี้หนาวๆน่ะ
ลุ่มๆนั่นนะ
ป๊าดทุกคนบรรยากาศคิวรถอันเด้เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากไปเมืองใดก็มาขึ้นอยู่นี่แหละพี่น้องพู้
เอา มีครบทุกสาย
แก้งกอกดงเห็นเซปอกเซโปนมีมาด้วย
โก๊กเดียนอะไรเดีย
จ้ะ
เนี่ยนะแหละ
จะกกแล้ววะบ่ฮู้เดี๋ยวทุกคนก็อยากไปขึ้นไปหาผู้สาวทางใดกับคุณเด้อคิวรถเด้อพี่น้องพาสติไปเบิ่งค่ำแหละไปเบิ่งว่าอีซื่อแล้วก็ลงมาคือเก่าเครื่องพี่น้องอยู่ตลาดเด้อนี่เด้อพามาเลาะตลาดเลาะไปเลาะไปทั่วดอกแต่ละเทื่อนะเจ้านะเลาะไปได้ทั่วพี่น้องเอ้ยซุมสะ DREAM ไหนก่อน ส่วนใหญ่ใหญ่ผู้ ว่ะ เด็กเมเลือดคล้ายหนีแล้วทุกคน มาเบิ่งแล้วก่อน <laughs> ขาดแล้วบ่เลิศ ไม่เลือดขาดแล้ววันนี้นะขายดีเถอะ <laughs> ขายดีอยู่เพิ่นวะพี่น้อง ขายดีได้เพราะว่ามาหอดสิบโมงมะนาว ฮะ
ก่อนเพราะว่าญาติพวกขายญาตินี่เฮ็ดบ่นี่
เราสิเมื่อก่อน พี่มันขาย มันเวียนเนี่ยไปเลยจะซื้อหยอ หรือของเขาเจ้า
ขายได้ชื่อบอกความมื้อละ
กระต้ม
หาแทน
ข้าวต้มอ๋อเขาเจ้าเฮ็ดกุดกุดจีนนะ
อันนี้ยอ
อันนี้ยอไปนะ
เนี่ยกระต้มอันนี้
ยอ
ยอ
อันนี้ข้าวต้มตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้ยอ หมูยอ
คู่มื้อน่ะมื้อละหาแสนสี่แสนหาแสน
แล้วเหลือกุดจีนแล้วก็เลยหายไปนะ นี่เด้อพี่น้องคนขายนี่นี่เด้อ อี หนึ่งห้าอู้ในตลาดนะ วังใหญ่ห้างเด้อน่าเจิดเนี่ย
บ่ว่าชาวทีขายมาก็ดิ
อันเด้อเจิดมาขายบนขางปลาเลิศเด้อ ฮ่าฮ่าเนี่ยมาขายบนมีคนขายอยู่บนขางกัน อันเด้
จีไปเต้เมื่อแล้วก็จีไปเต้ก็ให้ขายดี
เออมีคนขายอยู่ เดี๋ยวสิไปหาเจบอลได้เขาจะบอลนี่นะเจิด
ฮะ
โตกลับมาขาย
มาขายที่แล้วฮะวันนี้นะ
โอ้ยซื้ออันในตลาดละ ป้าพี่น้องผักกะหล่ำ จะมาเป็นคันรถเด้อ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา ผักกระเดา อีสมดังคมผักกระเดามากระทันทุกคน
โอ้ยกินกับกุ้งสักก่อนหาบ้าน
ผักกาดผักเด้อ เด้อทุกคน เชื่อไปกินแกงหน่อไม้ปะ เหล้า
นี่เอาน้องเดินเด้อ
สลีกับเป็นตาเสบ
หน่อไม้บะ เจ้าหา
เจ้าหาพัน
เจ้าสีแกงว่ะเจ้าสี ซื้อเนี่ยมาตั้ง
จักขึ้นไปขึ้นมากับขี้ข้า <laughs> อู้เขียนมืออู้ก่อย มีเรื่องอัน คิดว่ามีเรื่อง อู้เจือดเขียดนะ <laughs> มันเกลือขีดต้มเจ้าค้าในใดวะ พี่น้องอันนี้ไปสะอ่อนนี่นะ เขียดมือ
โอเค
ขิงไก่ที่เลี้ยงมันจะแสบเลย เขียดโมก็มีทุกคน เขียดโมเขียดโม
อุ้ยงามเลย
ขิงไก่จะแสบเนาะ
เบิดแม่กับปูกินก็งาม
ไปนะ พี่น้องสิซื้ออีหยังเนาะกำลังหาแนวกินอยู่ สมพัก ผักขี้เล็กบ่ เอาผักขี้เล็กมาออมบ่
เล็กเคยแน่
ขายได้แม่น
สี่พันปั้นสี่พันห้าพันเช้า
ฮะ
ห้าพันเช้าพัน
ปันสี่พันหาปันสาว
กระซ้ำเก้า
<laughs> สี่หาสาว ไอ้ไอ้ไปห้วยแล้ว ข่อยว่าข่อยตกกำลังคิดว่าปันสี่พันหาปันสาวแม่นกว่าหลาย
ไม่ได้ลดนะไล่ให้ฟัง
เอออาหารปั้นอะไรสันนะ ไอ้ก็ ข้อยกำลังเกิดความสงสัยในใจ <laughs> แล้วว่าปั่นสี่พันหาปั่นเศร้าเนาะ หาปั่นเศร้า ผักหญ้าผักชีทุกคน ไก่ก็มีเด้อพี่น้อง ค่ะ อู้ผักกระเดากระเดาแม่หอยขายล่ะหอยหอย สวยสิพันนะ
อายุ
ฮะ
จ่านะอายุ
บ่ตัวละ
เอาถ้วยหนึงเลย
ชอบจืดซื้อหอยหอยปีก็มีทุกคน โอ้เนี่ยหนูนะ หนูหลวงหนูวาย
เอาถ้วยหนึง
เราจื้นซื้อหอยถ้วยหนึ่ง ตลาดบ้านเฮาทุกคน
ผู้แดงไหมอ่ะ
มันตายแล้วเจือด <laughs> ขาตัวมันเป็นๆ เต่าก็มีเนาะ <laughs> ถ้าเจียนซื้อหอยหอยหอย ปลาดุกใหญ่ปลาใหญ่ฮะเลยทุกคน
ในแนวซอสเกตเขาจะ
สำบายนะ ปลาแห้ง เขียดหน่อไม้ <laughs> เขียดหมูร้ายฮะเลยทุกคนอยู่ตลาด ผัก โอ้เนี่ยอยู่ในกินร้ายค่ะ กุ้งก็มีปลา
เอาไปซื้อผักอันจะพวก เออยังไงอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ยในเหือดเอือดคือมีอยู่ เออไปซื้อไอ้เพีย
ออมใส่หอยเด้
ไปสิซื้อเพียมาเก็บเอาเหือนสัน
ขายหอยหลาย
เด้หอยนี่ก็มี มีหอยกับเท่านำ
แต่ว่ามันสิสับสนเด้
ปลาคอ <laughs> ไล่สิคิดว่า เสร็จแล้ววะเด็ดข้าว เจือดท่านตัวอยากลาบข้าวข้าวก็มีได้พี่น้อง ป้าจืนผักกระเดามาเถอะเด้อ ฮะ มาสองพันโอ้ ผักกระเดาพี่น้องงามๆ อืม เอา
ห้าพัน
เอาสามมัด ป้าพี่น้องมาสองพันเด้อมาซื้อซอยแล้วเนี่ย บางห่านหาพันนะเด้น้อยเดียวเด้อ เออเราเอามาเอง เราเน้นขายแบบอันนี้ได้ทุกคนอืมป่าร้ายห่างเลย จืนเอาเอาไปเอาเอาไปแบ่งกันเหรอผักกระเดา <laughs> อู้ปลาใหญ่น่ะ
โอ้ยไว้กิน
ใหญ่แห้งเลยจะป่าใช่ปะ พี่น้องหนอใหม่ก็มี ฮะ อู้เขียด เขียดหมูพี่น้องร้ายแห้งเดียว หน่อไม้ทง ในป่า เขียดหมู ปลาทุกคน ร้ายแห้งเลย สะออนผักกระเดาแล้ว จ้ะ ผักกระเดายามนี่ร้ายแหละพี่น้องอืมกระปู เนี่ยกระปูร้ายแห้งเลย
เนี่ย
ตัวใด
ยังดอกงามๆหนึ่ง
อันนี้นะ
เขาก็มาเท่านี้
ตัวนี้มันคืออยากเปื่อยๆว่ะแม่หรือว่า
โพดมันลูกโพดมันน้ำก้อนมันเปื่อยออกแล้วเป็นนั่นแหละลูกออกสบาย
เอาตัวนี้มาเจอ
เมื่อเผา
ตัวใด
เผาออกสบาย
เอาตัวนี้บ่
ตัวนี้สภาพดีกว่า
ตัวนี้สภาพดีกว่าหมูน่ะ เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวเดียวนะ
เดี๋ยว เอามาให้เรา
แดงมาบ่ลูก ได้สิบพัน
ได้ได้นู้เลยห้าพี่แบบนี้ค่ะในพี่น้องนูนี่ นูนี่ เอาดอกพักบัวก่อน เอาละไม่กินหลัง แล้วว่านอนอ๋อแล้วเจ๊ค่ะ โอ้ เอาอยู่บ่ อันไม่อยากไม่เยอะ
ก็หาพัน
เลยมีเบิดอยู่บ่เลยกับ
มันหมดเลยแล้วสิเมื่อแล้วอ่ะ
เออขายเบิดเลยกับเมื่อไร
เอาต้นหนึ่ง
โดยเอามา
ไปเอาไปเจอ มาแบ่งกันก็ได้
นี่เลยเนี่ย
เอาต้นหนึ่งพี่น้องหมกเลนหาพันกีบ
เออหาพันกิโลกินอยู่ฮอดบ่ติดกิโลเลยเนี่ย
เจ็ดแปดบาทนะเพื่อน
โลหาอยู่ได้ห้าพันต่อหนึ่ง
ตัวต้นหนึ่ง
หนึ่งห้าพันโลหนึ่ง
คือระวังรถล่ะ
แต่ว่าฮุบนี่มันไกลกิโลแล้ว
ระวังฮุบใจฮุบใจ
เออมันมันม่วน
ม่วน แม่ค่ะบ่ม่วน หมักโมหวาน เฮาคือสิอำลาแล้วกันถือหมักโมนะเพื่อสิฮอดเทือน พี่น้องแม่ คนละหมากหากไม้มีมาทุกคนอุ้ยหัวมันเข้ากัน หัวมันเผา นะพี่น้องตลาด ขึ้นหน่อยๆเหรอ
จิ้ว
บางนัดจิ้วมั้
มึงนัดจิ้วมึงนัดหอ
เออบางนัด
ไม่ก็ยางก็ไปเด้อมึงนัดไหว
เออ
มึงนัดใหญ่นี้มั้ย
บางนัดไหวเจิดไม่แต่ไหวไหว
นัดไหวมึงนัดไหวบอกคนมาในล็อกเฟซ
บอกเด้อมาซื้อเด้อแล้ววะ
ตอนนี้ดิ
อ่ะต้นนี่แม่ เหล่าตัวสิบพัน
เมื่อออมหลาย
เขียดก็มีเขียดล้ำได้เขียดนะแม่
เก้าหาในผูกเก้าพันก็ได้
เจ้าหาพันแล้วเก้าพันก็ได้
สี่เช่นแถวนี้
มักกะลี่เป็นเป่าเป็นเป่าโลหนึ่งแปดพันทุกคน หลายแฮงเนาะ เท่าไหร่ก็สิบบ่
สิบพัน
สิบพัน เห็ดเค็มมีหลายแบบนะ เห็ดเข้มเห็ดเข้ม ในพักหลายแห่งเลย
สิบพัน
มาสิบพัน เอาแบบใดวะ
อันนี้หนังงัวมัน
เออ นั่งว่ะ ให้จับจับเออเดี๋ยวมันสิเลือกหนังก่อน หนังหัวกับราคาเดียวกันบ่ เป็นคนมีหนัง <laughs> หนึ่ง
บ่มีซี้นแต่มีหนัง
หนังหนังอันนั้นได้สิ
มัดสิบพันคือกัน
มาที่พันนี่ก่อนเอออันเนี้ยหลายอย่าง <laughs> อย่ามีลองกินหลายอย่างบอกคอยไปเลยลองดอกซื้อไปก็ <laughs> เดี๋ยวไปกินว่าเชื่อ
เฮ้ยกินข้าวเฮ้ย
โอ้ เอาเลย ถ้าไปกินข้าวเช้าหรือข้าวเย็นเนี่ยนะ ร่วมเยอะแล้วเนาะ
แมวอื่นหนังเหรอ
เออ พอ ว่าวะ นี่เด้อทุกคน แนว ของขายหลายคัก เอาอันหนึ่งเอากับหนึ่ง เด้อ เส้นหก เส้นหกสิบพันเลยทุกคน บางน้ำมีหมดอู้ถ้วยบวงจงซ้ำแต่อยากซื้อได้อทุกคน สจืนซื้อส่งอยู่ทุกคน ส่งส่งส่ง
เกือบบ่ใส่ค่ะเกือบค่ะ
ซอสจืดเพิ่นซื้อเสือสวยอยู่
ใส่ได้อยู่เสืออยู่
ซื้อเสือครับยายส่ง ก็ส่งซองโตเพิ่นว่า
ส่งยีน
อู้ในซ้ำมาเลยเครื่องหั่นน่ะ ซะดิมซื้อบวง ซื้อหมักเล่นหาพันกีบนะต่ำอยู่สิบมื้อเสียวบ่เบิดดอกพี่น้องช่วงนี้หมักเล่นหลายราคาถือ เบิ่งเนี่ยพากันนั่งพิงแดดเนี่ย มามาแวะซื้อตำเพื่อน ตอนแรกว่าสิกินอยู่นี่แหละ บัดนี้สักวันเพิ่นสั่งซื้ออันนี้ให้ซื้ออันนี้มาให้ ชาเขียวปั่น ชาเขียวปั่นซื้อมาแต่ในเมืองบ่สิฮอดบ้าน เพื่อเพื่อฮอดบ้านพอดีจางกัน มาแวะซื้อตรา อันนี้ตำมีเด้อทุกคน สั่งตำมีกับตำเนี่ยก่อนให้สั่งตำปลานะ
อืมตำนี้ก็ตำปลา
ตำมีกับตำปลา เพราะมันจะเปิดห้านจักปีแล้วตั้งแต่ข้อยเราเนี่ยแม่นโอ้อันบ่แม่นสามปี เป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ สิบกว่าปีได้พี่น้องตั้งแต่ เรียนตอนนั้น
สิบกว่าปีแล้ว
มาหอดเดือดเลยเด้อก็จืดไปซื้อตำปลาตำดง เออเอามาไหวเซ็ตเอาโฮมไม่ได้
ผมที่เราพื้นใหญ่แท้
เห็นไหมอันนี้คือตำ
โยโย่
เห็นไหมเพิ่งก่อน นี่คือตำป่าตำดง อิงกินน้ำอยู่บ่
ใช่แม่
อืมเนี่ยหัวหอยอ่ะ
โยเดียนี่
เออ
หัวหอยหอยหัว โอ้ย เขามาทูเขามา เท่แม่ตัวนั้น เอาติ๊บขาวมาฮาม
พี่น้องกินตำเด้อนี่ มีตำปลา
หนา
อุ๊ยหนานเป็นเพีย
ว่าไม่อยากเอาข่าวเดี๋ยวว่าฟันเอาไปหนาว่าอาบน้ำติดหนี
อย่าว่า
เอาบอกความจริง ติดหนีก็ดีใช่อ้อนมากินบ่อ้อน
มานะแม่ง้อ
เออ
โอ้บ่อยากอีกเนาะ
ม่วงหน่อย
บอกว่าเราใหญ่หางมาเด้อ ยิบเผาก็มีได้ติ๊บอยู่พี่น้องห้างเอามาอีกนะก่อน
หัวสิหนามานะฮะ
มาบ่วงเจ้าสีแลนไปใส่แต่ว่านั่งก็สิ กินก็สีเดือนเนี่ย
จัก
พวงแม่ตัวใหม่เหรอ
แล้วมา
ตัวขายแล้วตัวไม่ได้
น้องมันห้ากระทรวงให้กินยาสวงเนี่ยแล้วมันเลิกกินดีเลยเบิดกินยา
กินน้ำหอด
เนี่ยมัน
มาบ่วงขาย ตัวน้ำหอนสด
สองตา
อันนี้ตำอันนี้ตำอันนี้
สองตาม